ข้างหลังของผมก็คือเม็ดถั่วสีเงินที่นี่มีชื่อว่า Millennium Park นะครับและเดี๋ยววันนี้เราจะไปทัวร์เรือกัน เรือก็ออกแล้วนะครับ ลมโคตรแรง
Is a sculpture better.
JACK TITUS. JACK TITUS. JACK TITUS. Jack, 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 Jack. Titus. Jack. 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 Jack, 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 Jack. Titus.
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชิคาโก ที่นี่มีชื่อว่า Millennium Park นะครับ ข้างหลังของผมก็คือเม็ดถั่วสีเงิน ผมเรียกว่าเม็ดถั่วสีเงินมาตลอดชีวิตนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าชื่อภาษาอังกฤษมันคืออะไร ชื่อ The Cloud นะครับข้างหลังคือ The Cloud อ๋อ น่าจะมาจากก้อนเมฆครับ เพราะเป็นสีเงิน ซึ่งจริงๆ แล้วตอนแรกผมคิดว่าเมืองนี้มันโดนล้อมรอบไปด้วยทะเล แต่ว่าพอเช็คจริง ๆ แล้ว มันคือแม่น้ำครับทั้งหมด และเดี๋ยววันนี้เราจะไปทัวร์เรือกัน น่าจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง จะหนาวแค่ไหน ไปติดตามด้วยกันเลยครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
หลังจากที่เราออกจากสวนที่ชื่อว่า Millennium Park นะครับ ตอนนี้เราจะเดินไปตาม River Walk นะครับ ข้างแม่น้ำซึ่งมันสามารถแบบล้อตามแม่น้ำล้อตามตึกนะครับ ไปตรงจุดที่เป็นท่าเรือนะครับ ที่เราจะไปขึ้นเรือแล้วก็จะไปล่องชมเมืองกัน มันจะล่องไปตามแม่น้ำนะครับ แล้วก็จะเห็นเป็นแบบวิวเมืองต่างๆนะครับ แล้วสะพานที่เห็นอยู่เนี่ยทุกสะพานน่ะเปิดได้หมดเลยนะ เพราะมันจะมีเรือแบบลำใหญ่ๆผ่าน นี่เรือแบบนี้นะครับที่เราจะไปเขาก็จะพูดไปเรื่อยๆว่าแบบตรงนั้นตึกอะไรมีอะไรประวัติอะไรยังไงนะครับอ๋อแล้วก็เรือจะมีหลายบริษัทนะครับหลายเจ้ามากราคาก็แตกต่างกันไปตามเวลานะครับซึ่งใครจองมาล่วงหน้าออนไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครจะไปซื้อเลยก็ต้องดูเวลากันนิดนึงเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันดีกว่าชมเมืองชิคาโกกันว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่บนเรือแล้วนะครับ รอบที่เรามาก็คือรอบบ่าย 35 นะครับ จะใช้เวลาในการล่องนะครับ มันจะมี 45 นาทีกับ 90 นาที เราเลือก 90 นาทีนะครับ 90 นาทีเนี่ยราคาต่อคนจะอยู่ที่ 45 เหรียญต่อ 1 คนนะครับ ก็จะได้ตั๋วแบบนี้มาพร้อมกับ receipt นะครับ แล้วก็เขาก็จะสแกนนะครับ ในนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีน้ำดื่มขาย เดี๋ยวเราไปล่องเรือกันดูว่าบรรยากาศเมืองชิคาโกเนี่ยถ้าเรามองจากวิวแม่น้ำจะเป็นยังไง
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
เรือก็ออกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีไกด์นะครับที่เขาจะคอยพูดว่าแบบตึกข้างๆเราเนี่ยคือ ตึกอะไรสร้างเมื่อไหร่มีความสำคัญกับเมืองยังไง เขาก็จะอธิบายไปเรื่อยแล้วเขาบอกว่าถ้าเราล่องเรือขาไปฝั่งนะครับเขาก็จะพูดส่วนมากตึกทั้งหมดเกี่ยวกับฝั่งขวา และถ้าเราแบบล่องเรือกลับมาจากฝั่งซ้าย เขาจะพูดทั้งหมดเกี่ยวกับฝั่งซ้าย เดี๋ยวเราไปฟังทัวร์ก่อนว่าประวัติของเรือบรรยากาศอะไรเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ คือเขาพูดโคตรเร็วเลยนะครับ เพราะว่าเรือมันล่องไปเรื่อยๆใช่ไหมเขาก็ต้องพูดให้ทันว่าตึกไหนตึกไหนเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อไปถ้าเราผ่านสะพานไปนะครับ อันที่ฝั่งขวาจะเป็นตึกเกี่ยวกับ พวก medical เกี่ยวกับด้านการแพทย์นะครับ ตึกนี้เป็นตึกที่มีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเขาเป็นตึกสุดท้ายนะครับที่เกี่ยวกับด้าน medical นะครับ ที่กำลังจะผ่านไปเขาบอกว่าเป็นตึกข้าวโพดนะครับ ชื่อว่า Marina City Tower เป็นคอนโดนะครับข้างบนเมื่อก่อนจะไม่มีใครอยากอยู่ที่downtown ที่ชิคาโกนะครับข้างในตึกนั้นนะครับจะรู้สึกว่าเป็นเหมือนเมืองที่อยู่ในเมืองชิคาโกอีกทีหนึงนะครับ คือตอนนี้เหนื่อยมากไกด์พูดโคตรเร็ว แล้วต้องแปลไกด์ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่ง
1, 2, 3, 4, 5. The entire building is asymmetrical. It's off center. Why? That building was built in 1914, but the bridge we're about to go underneath right here was built in the 1930s.
ล่องเรือผ่านโรงงานช็อกโกแลตคือแบบถ้าสูดกลิ่นเข้าไปคือกลิ่นแบบช็อกโกแลตเลยเป็นช็อกโกแลตของชิคาโกนะครับ ซึ่งที่นี่เขาบอกเขาส่งไปที่แบบโรงงาน M&M แล้วก็ส่งไปที่โรงงานแบบช็อกโกแลตดังๆนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้อมูลชัวร์หรือเปล่านะครับ เนี่ยเขาเคลมว่าเขาเป็น Candy Capital เหมือนว่าเป็นเมืองหลวงของขนมของหวานนะครับที่นี่นั่นคือที่ไกด์บอกนะครับ ขอพูดอะไรนิดนึงนะครับ ถ้าใครจะมาล่องเรือชมเมืองหน้าหนาวเนี่ย ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าลมโคตรแรง แดดก็แรง แดดส่องหน้ารู้สึกว่าหน้าร้อน แต่ว่าเวลาลมพัดมาหน้าเย็น ใครจะมาชิคาโกแล้วล่องเรือหน้าหนาวนี้คิดดีๆนะครับ แต่ถ้าทนหนาวได้ก็โอเคครับ เพราะว่าเมืองสวยจริง
See is a sculpture better.
และตอนนี้นะครับหลังจากที่เราฟังเขาบรรยายทัวร์นะครับว่าตึกสองข้างบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ประมาณ 40-45 นาทีได้นะครับ เรือก็จะล่องไปตามแม่น้ำต่างๆนะครับ แล้วตอนนี้เขาก็จะปล่อยฟรีให้เรายืนถ่ายรูปได้ แต่เขาบอกว่าโคตรหนาวเห็นแดดแรงอย่างเงี้ยคือแบบมือเย็นหมดแล้วหนาวมาก ข้างหลังเราก็จะเป็นเมืองชิคาโก้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศเรือดีกว่าว่าเรือหน้าตาเป็นยังไงจะมี 2 ชั้นนะครับวันนี้ก็จะเป็นแบบชั้นดาดฟ้านะครับ ซึ่งมันก็จะมีเก้าอี้นะครับให้นั่งแต่ว่าไม่มีฮีเตอร์ <laughs> แต่ว่าทุกคนก็เลือกที่จะนั่งเป็นข้างบนหมดเลยนะครับ ไม่มีใครเลือกที่จะนั่งข้างล่างเลย เพราะว่าอยากจะแบบไหนๆก็มาแล้วเนาะอยากเห็นวิว นี้ธงชาติ จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นอเมริกานะครับ ด้านหลังเรือนะครับก็จะเป็นธงชาติอเมริกา แล้วก็จะเห็นวิวเป็นแม่น้ำด้านหลัง คิดว่าแถวๆนี้น่าจะเป็นไชน่าทาวน์นะ เพราะว่าคุ้นมากไชน่าทาวน์คือแหล่งของกินนะครับ ไม่ว่าไปรัฐไหนประเทศไหนไชน่าทาวน์คือสุดจริง ข้างในก็จะเป็นบาร์เหล้าแล้วก็จะมี พวกน้ำโซดา น้ำโค้กเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วนั่นนะครับก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับที่เราไปเปิดคลิปที่หนองเม็ดถั่วสีเงินนะครับ แล้วเราก็เดินตามแม่น้ำเดินมาเรื่อยๆ แล้วก็มาขึ้นทัวร์นะครับที่เป็นทัวร์ราคา 45 เหรียญนะครับ แล้วก็ใช้เวลา 90 นาที ซึ่งจริงๆเนี่ยทัวร์เรือมันยังไม่จบแต่ว่าผมขอจบก่อนหนาวมากเดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้ว แล้วก็ถ้าใครจะมาที่นะครับช่วงนี้ชื่อว่าเวเนล่าชิคาโก้นะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ อยากไปเที่ยวหน้าร้อนเลยเอาจริงๆ เพราะว่าเที่ยวหน้าหนาวลำบากมาก ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ